สวัสดีครับ วันนี้เป็นรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ซื้อทุกวันเลยพี่อ้วนขยันซื้อมากนะครับ เป็น Evolution เก้า นะครับ GSR คันนี้จดขับสี่เสียสคมแล้ว ลงมาสิบแปดครบเลย ครบแบบครบเลยนะนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อน ห้องเครื่องเนี่ย ห้องเครื่องเนี่ยเป็นเป็นรถเป็นอ่า ซี จี หกสาม นะครับ แล้วก็เครื่องมีลูก ซี พี Cam เอช เค ปั๊มจิ๊กวอลโบกล่อง F คอนนะครับโหของแบบเยอะเยอะเยอะเลยมาเดี๋ยวไปดูรอบนอกกันหน่อย รอบนอกเป็นเก้านะล้อล้อเป็น อาร์ อี สามสิบแท้นะครับ กว้างเก้า ออฟยี่สิบสองนะครับล้อล้อสเปคเข้ากันหมดเลย แล้วก็ภายใน ภายในเนี่ย ผมคิดว่าเบาะมันน่าจะเป็นเป็นแปดนะ เออ ก็มีผมว่าบงบบูธอะไรเงี้ยรถรถพร้อมซิ่งเลยนะครับ ใครหาอยู่ก็ได้อยู่ สีเป็น เก้า เอ็ม อาร์ นะ สีตรงเบอร์เลย รถสวยว่ะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงหน่อยเป็นไงบ้าง มาอยู่นี่ ก็ไปหาอยู่ อันนี้ผมเปิดอยู่แค่แสนห้าสี่ลงเล่นแล้วเสียตอนนี้ลงเล่นแล้วนะครับตอนนี้ใครจะไปที่งานบางแสนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าเป็นรถอะไร ไปเจอกันสวัสดีครับ